สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล my YouTube friend สวัสดี ค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินอะไรจ้าบะหมี่หมูแดง พิเศษแบบต้มยำนะคะนี่ทุกคนจ้า แวะมา กินด้วยกันจ้าเพื่อนๆช่วงนี้ยุ่งเรื่องเก็บของนะคะเพราะว่าจะย้ายบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ ไม่ค่อยได้เข้าไปบ้านเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โหชามใหญ่มากพี่น้องจ๋า ชามใหญ่มากเลย โอ้โหบะหมี่หมูแดงจ้าทุกคน แบบต้มยำจ้า โอ้น้ำซุปร้อนๆเลยจ้า ลูกสาวก็เลี้ยงเช่นเคยนะจ๊ะ <laughs> เจ้ามือมานะจ๊ะก็จะได้กินแบบว่าอาหารแบบสั่งมาแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียวทำอะไรคะคุณแม่ก็ต้มไข่นะจ๊ะ กินไข่ต้มค่ะ นี่ค่ะคุณลูกมาก็แบบ นี่นะคะโอ้สั่งแต่ของแซ่บมาให้คุณแม่นะนี่ทุกคนดูสิ โอ้โหเข้มข้นมากดูน้ำซุปเขา บะหมี่
มีดูหมูไว้ด้วยเหรอ
หมูแดง แบบต้มยำค่ะทุกคน ถ้ายังไม่กินอะไรมาเด้อจะเด้อ เห็นไหมจ๊ะมาใกล้ๆก็ได้เนาะนี่ทุกคน แล้วเขาสั่งอะไรอะซูชิหรืออะไรนะคะมาอีกนะ เราจะกินแบบนี้หรือจะกินตะเกียบ กินแบบนี้ดีกว่านะคะพี่น้อง โอ้โหพิเศษแบบให้แบบเยอะมากเลยนะคะเนี่ยดู ทุกคน วันที่13นะคะเขาก็นัดให้เราไปเช็คบ้านนะคะที่ไปดูไว้วันนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ วันที่15ก็ไปทำสัญญานะคะในการ ทำสัญญาเช่าก่อนหนึ่งปีนะคะทุกคนวันที่15ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมูฟไป เก็บของเก็บอะไรไว้นะคะแล้วก็ ย้ายเสร็จเรียบร้อยก็ตกแต่งบ้านหลังนี้นิดนึงนะคะให้อะไรเรียบร้อยก็จะปล่อยขายปล่อยเช่านะคะ แล้วก็ประมาณ ตอนนี้กำลังจองคิวทำวีซ่านะคะ คือถ้าวีซ่าผ่านก็ไปประมาณเดือนสิงหานะคะทุกคน ประมาณวันที่10นะคะที่ดูไว้แต่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเรา จะ จองคิวได้ไหมนะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่าคิวตอนนี้แน่นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะดูนะคะคิวจองวีซ่านะเพราะว่าคุณลุงก็จะส่งเอกสารมา อะไรต่างๆนะคะ กินไปคุยกันไปนะจ๊ะคุยกันก่อนนิดนึงเนาะ มาจ้ะกินกันเลย เห็นไหมทุกคน ย้ายมามุมนี้เนาะ ของก็เก็บ ลงลังเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าของไม่ได้เยอะแล้วนะคะเพราะว่าแบ่งไป หลายๆบ้านนะคะของที่ไม่จำเป็นหรือของที่มีเยอะเกินไปนะคะก็แบ่งไป บ้านลูกบ้านหลานบ้านน้องบ้านนุ่งทุกคนนะคะพวกอุปกรณ์ทำร้านนวดร้านสปาของเราก็ น้องสาวก็มา น้องพูดไปนะคะแน่นรถเลยนะคะทุกคน ก็เลยจะเหลือแค่ของจำเป็นที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ในบ้านเท่านั้นนะคะ อร่อย อร่อยมากเลย คำใหญ่ๆทุกคนนานๆกินครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยนะบะหมี่เนี่ยนะ บะหมี่หมูแดง กินบะหมี่ไปตาก็มองซูชิไปนะจ๊ะ ทุกคน เส้นเยอะมากเลย
ก็พิเศษเส้น
พิเศษเส้นนะจ๊ะแต่อร่อยมาก อร่อยยอมอ้วน ใช่ให้เพื่อนดูเนาะ ซูชิ
บ้านไข่หวาน
ที่อะไรนะ
ซูชิบ้านไข่หวาน
ซูชิบ้านไข่หวานทุกคนมันโดนไฟเนาะมองไม่เห็นเนี่ย จะโดนจ๋า เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่แล้วก็กล่องเล็ก สั่งมา2 กล่องนะจ๊ะพี่น้อง กินต่อนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวขอกินบะหมี่ก่อนนะพี่น้องจ๋า ขอถือชามแบบนี้เลยเนาะ โคนมาก ชามใหญ่แบบพิเศษเส้นล้นชาม คำใหญ่ๆอร่อยมาก
ว่าทำอะไร
ชื่อร้านอะไรนะบะหมี่อร่อยมาก
ใช่สีมีเกี๊ยว
เอ้ยใช่สีดิ่งเกี๊ยวด้วยทุกคน
เสียงวุบวุบ
กินไปท้องยังดังกุ๊กกักกุ๊กกัก
บอกว่าไม่อิ่ม
บ่งบอกว่าหิวมาก
เราจะกินซูชิก่อนนะทุกคน
กินเลยจ้ะ คุณแม่ขอกินบะหมี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเย็นไม่อร่อยนะ
นี่ก็กินข้าวเย็นนะ อร่อยไหม
มีนี่ด้วยมีหมูกรอบอะไรให้ด้วยหมูแดงหมูกรอบอะไรไม่รู้อร่อย มีกระดูกหมูให้ด้วยนะ
ขึ้นสมอง
อร่อย
ไปแล้วนะคำนี้ ที่รอคอย